วันนี้เราอยู่ที่พี่จิ๋วนะครับคายัคฟิชชิ่งแคมปิ้งนะครับ เป็นวังปลานะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อที่ประมาณ สี่สิบ ไร่นะครับ
วันนี้อยู่กับพี่ไนท์เพลแลบครับ ถึงเวลาหาปลาครับ ลุยครับ โดนแล้วครับ มาแล้วครับ ลากไปพันกับอวนเก่านะครับ งัดขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เข้าปากนะครับ มาแล้วครับ ปลาเก๋าครับตัวแรกครับ มาถึงแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่พี่จิ๋วนะครับคายัคฟิชชิ่งแคมปิ้งนะครับ นี่ครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ เป็นแคมปิ้งนะครับ อยู่ริมวังนะครับ จะมีจุดกางเต็นท์ให้นะครับ แล้วก็มีวังให้ตกปลานะครับ ที่นี่ก็จะมีปลากระพงนะครับ มีปลาเก๋านะครับ ก็เป็นปลาที่ปล่อยนะครับกึ่งธรรมชาตินะครับ นี่นะครับมีสถานที่ สะดวกสบายนะครับ นี่นะครับ ที่บอกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ครับเป็นวังปลานะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อที่ประมาณ สี่สิบ ไร่นะครับ ที่พี่เขาว่านะฮะ ก็จะมีคายักนะครับนี่ให้เราพายนะครับ ก็มีค่าบริการนะครับคายักนะครับ ทั้งวันนะครับ แล้วก็มีค่าคันเบ็ดตกปลานะครับ ออปชั่นเต็มนะครับ มีทั้งเท้าปั่นนะครับ ไม้พายนะครับ ที่ปักคันนะครับ ครบชุดครับ มีอยู่สี่ลำนะครับคายัก
ที่นี่บ่อตกปลาพี่จิ๋วฟิชชิ่งแคมป์นะครับบ่อเราก็จะมีให้บริการสองแบบนะครับหนึ่งก็คือตกปลาบนเรือคายักนะครับกับอย่างที่สองก็คือตกปลาบนแพกางเต็นท์นะครับ ครับผมก็บ่ออยู่ที่สมุทรสาครนะครับสุดเทียนทะเลเลี้ยวขวามานิดนึงทางไปสะพานแดงครับ นานาคนไหนชื่นชอบตกปลาแนวนี้นะฮะแนวอารมณ์เหมือนเหมาบ่อฮะเพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่แพเดียวเนาะแล้วก็มีเรือสี่ลำเชิญชวนนานานักตกปลามาได้นะครับ
เดี๋ยวเราไปหาปลากันครับ วันนี้อยู่กับพี่ไนท์เพลแลบครับ นี่อยากรออยากรอ เป็นไงดูมาดอย่างเท่ วันนี้เรามากับคันสี่ท่อนนะครับ G โรนัลโดใช่ไหมพี่ไนท์ นี่ครับสี่ท่อนครับรุ่นใหม่ของเพลแลบครับ ถึงเวลาหาปลาครับ ลุยครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้โหนี่นะครับตัวแรกครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับปลาเก๋านะครับ นี่นะครับปลาเก๋านะครับ ลากไปพันกับ ไอ้นี่นะครับลากไปพันกับอวนเก่านะครับ งัดขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับเข้าปากนะครับ มาแล้วครับ ปลาเก๋าครับตัวแรกครับมาถึงแล้ว
ฝนมาแล้วครับ ต้องกลับแพก่อนละครับ
สายตึงกินแล้วพี่บอยกินแล้วกินแล้ววัดวัด ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกระพงแล้ว ใจเย็นใจเย็น โหสวิงไม่มีเลยว่ะ สวิงไม่มี มีสวิงป่ะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับนี่ครับพี่ไนท์ครับมาอีกแล้ว นี่ ไหนโชว์ปลาหน่อยดิพี่ ไซโลไซโลไหนโหดูปลาหน่อยนี่นี่ดู คันพี่บอยครับ
นี่ครับวันนี้มากับพี่ปูพี่ปู นี่นี่นี่พี่ปู
นี่ วันนี้มา
โปบอยครับโปบอยขาประจำของเรานี่นี่นี่โปบอย
ระดมลูกปลา ครับ
สำโรงหน้าบ้านมีต้นหูกลางสองต้น
ใช่ครับ
นี่ครับพี่ไนท์เพลแลบครับ ตัวปั่นครับตัวปั่นทริปนี้เลยเนี่ยตัวเนี้ย
ยังยัง
ตัวปั่นเลยคนนี้ครับ
บอยเสียบปลั๊กเลยบอย
ปลากินครับท้ายบ่อครับ กัดทีเดียวกดขาดเลยครับเดี๋ยวจะไปแก้แค้นใหม่ครับ ใส่ไปโดนเก๋ายักษ์
เสียบปลั๊กไฟทำอะไรพี่พัดลม
ท้ายบ่อเลยเหรอพี่
ท้ายบ่อพี่
ปลาเก๋ากี่ตัว
เอาสิบตัวดิ
ปลาเก๋าสิบตัวเป็นไงพี่หน่วยว่าไง
จัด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 เครียดเลย
นี่ครับบรรยากาศ
จัดครับต้องจัดนะเมื่อกี้ถ่ายรูปเนี่ยเมื่อกี้ถ่ายรูปถ่ายรูปรวมเนี่ยตอนที่นั่นอยู่
พี่บอยเป็นไงบ้างพี่
ก็รอตัวต่อไปนะครับแต่ยังมีความหวังครับไม่ไม่ไม่สิ้นหวัง
ไอตัวนั้นแม่งซวยจริงนะพี่นะ
เออ
ดูนะครับ คันสี่ท่อนนะครับดูดีดเหยื่อนะครับ นี่นะครับ น้ำหนักก็เบานะครับ ดีดเหยื่อได้เลยนะครับคือคันพกพานะครับ ก็โอเคเลยนะครับเนี่ยตกปลาช่อนนะครับ พกไปทะเลนะครับ ตกปลาหมึกตกปลาที่สะพานปลาอะไรแบบนี้ครับ โอเคเลยนะครับเป็นคันพกพาถ้าไม่งั้นถ้าเบ็ดยาวๆพกพาไปก็ ต้องวางนอนนะครับข้างในนะครับ พาดไปกับ ข้างคนขับบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะลำบากนะครับก็แนะนำนะครับคันสี่ท่อนนะครับ ต้องมีไว้นะครับเป็นของที่ต้องมีนะครับ เป้าหมายของเราก็คือท้ายบ่อต้องปั่นไปนะครับ จากหัวบ่อถึงท้ายบ่อน่าจะประมาณเกือบกิโลนะครับ เราจะผูกเรือไว้กับหลักนะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อเป็นกุ้งเป็นนะครับตกนะครับ ใช้เกี่ยวกับตาเบ็ดนะครับ แล้วก็ลูกหมุนนะครับ เราจะไม่ใส่ตะกั่วนะครับจะได้ลดการระแวงของปลาไปด้วยนะครับ กินเลยกินเลย กินแล้ว กินแล้วกินแล้วกินแล้วพี่น้อย ไปแล้วกินแล้วกินแล้ว
ส่งเหรอพี่ส่งเหรอ
ส่งแล้ว
ใช่พี่วัด
ใช่ใช่เมื่อกี้เดินเร็วเลยลงปุ๊บเม้มเลย แต่ตอนนี้จะคายหรือเปล่า เห็นไหมไปแล้วนี่นี่ไปแล้วเห็นไหมไปแล้วไปแล้วพี่นายอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาเลย
เรียบร้อย เรียบร้อยครับโดนแล้วครับ
ใจเย็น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 
มาแล้วครับ โอ้โหตัวป๊อกว่ะพี่ตัวนิดเดียวเองอย่ายกเลยตัวเล็ก
ตายตายตาย
เออ
ปลา
ตายตายตาย ดูดิเขาได้กันดูตัวเนี่ยเขาได้กันตัวเป็นโล ดูผมเนี่ยเนี่ยโอ้โห ไม่น่าล่ะต้องส่งนานๆโอ้ตายตายตาย เดี๋ยวตัวนี้ขออนุญาตปล่อยดีกว่านะ
เออเอาพี่วัดโชว์หน่อยพี่วัดโชว์หน่อยพี่วัด เอาแล้วเอาแล้ว อยู่แล้วอยู่แล้วครับ อ่าโอ้โห อืม อืมเรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวนะคุณไนท์ โอ้โห สุดยอดครับ
ดีโดราโดครับนี่
อ่าขยัก
นี่มาแล้วครับ
มันจะตอดระแวงมาหรอ
พี่ไหนมานี่พี่วนมานี่วนมาพี่บอย นี่ครับพี่ไหนมาอีกแล้วครับ ยกเลย ระวังสะบัดพี่ยกมาปึ๊บโอเค เอาคันลงหน่อยพี่เอาคันลงมาหมุนมาปกติปิดหน้าเราอีกหน่อยดิหมุนหน้าเราอีกหน่อย อย่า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 หย่อนคันดิเดี๋ยวปลาหลุดหมุนหมุนดิหมุน ใจเย็น มันปิดติดดิพี่ อ่ะหมุนหมุนเร็วหมุน ใจเย็นเออ ค่อยๆใจเย็นเอาคันลงเหมือนอัดปลาปกติแต่เข้าเสาหมุนมาหมุนอีกหมุนอีกใจเย็นก่อนดิพี่ปิดเบรกเลยดิปิดเบรกนิดนึงอีกนิดนึงเพิ่มอีกนิดนึงเออใจเย็นพี่เอาหมุนหมุนค่อยๆค่อยๆ ปลาออกเปล่าเออ นั่นแหละใจเย็น เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเดี๋ยวหลุดมามามาหมุนมาหมุนมาหมุนเหมือนตกปลาปกติเอาคันลงพอมันใกล้เอาคันลงพี่เอาคันลงอย่างงัดสูงดิเอาคันลงเออแบบนี้อัดนี้เออ เหมือนเราตกปลาทั่วไปอะไรพี่มามาทางนี้พี่ ใจเย็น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  ติดติดไม่ลึกติดไม่ลึกใจเย็นนะ เฮ้ยโอ้โห สุดยอดพี่บอย นี่ครับพี่บอย ตกใจครับทำอะไรไม่ถูกเลยโอ้โห นี่อยู่เป็นเพื่อนผมครับอดทนรอครับ รางวัลครับนี่อยู่เป็นเพื่อนกันสุดยอดพี่บอย
ครับดีใจมากครับ
ฝีมือฝีมือมากนี่ตัวแรกครับกระพงวังตัวแรกเหยื่อสดตัวแรกใช่ไหม
เหยื่อสดตัวแรกใช่ถูกต้องครับ
สุดยอดสุดยอดพี่บอยโดนอีกแล้วมาอีกแล้วไซส์สวยครับพี่ ปากนอกติดดีโอเค พี่บอยอีกแล้วสุดยอดสุดยอดนี่เป็นแล้วครับทีแรกเงอะงะครับ พอได้ตัวหนึ่งสองตัวนี่พี่บอยเนียนเลยครับเห็นไหมเป็นละ ไม่โกรธกันครับเราบางที
สอน
คุยกันเสียงดังเราก็รักกันครับ อยากให้เพื่อนตกเป็นครับเนี่ยจากคนไม่เคยตกปลานะครับ พอคบกับผมนี่ครับบ้าไปเลยครับเดี๋ยวนี้ครับ นี่ปลาพี่บอยครับอยู่สวยงามพี่ ต้องขอปลาพี่บอยแล้วมั้งวันนี้พี่บอยหายอีกสักตัวพี่ ไปแล้วครับนี่ครับไปแล้วครับกระพงวิ่งนะครับต้องกระตุ้นครับพอกระตุ้นแล้วกินเหยื่อครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวส่งเนียนๆไปเลยครับยาวๆครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับนี่ครับ กระพงครับกระพงครับมาแล้วครับตามกินเบามากครับ ปลากินเบามาก กินแล้วไม่วิ่งด้วยครับ ต้องเช็คสายอย่างก็ ตกปลานี่เลยครับปลาช่อนเท็กซัสเลยครับ เน้นหน่อยนะครับตัวนี้จะไปฝากพ่อนะฮะ พ่อผมต้องได้กิน ปลากระพงวังครับ นี่ครับโอ้โหต้องเลี้ยงหน่อยครับเลี้ยงหน่อยครับ สายกำลังกินครับ สายกำลังกินครับตัวนี้ครับ โอ้โหส่งกินลึกครับไม่ต้องกลัวหลุดครับแบบนี้หนึ่งสองสามเฮ้ยโอ้ยมาเลยครับนี่ครับกระพงวังครับหาไปฝากพ่อจนได้ครับสุดยอดครับพี่บอย คู่หูครับคู่หูโอ้โหพี่บอยก็กินเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วันนี้นะครับก็จบทริปนะครับตกปลาวังนะครับ แคมปิ้งนะครับเป็นบ่อตกปลาแคมปิ้งนะครับของพี่จิ๋วใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่จิ๋วนะครับ
ของพี่จิ๋วนะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับเราเข้าเมื่อวานนะครับ ตอนบ่ายสามนะครับ แล้วก็ออกวันนี้สิบเอ็ดโมงนะครับ เอ่อผมได้ปลาเก๋านะครับจากเหยื่อปลอมตัวหนึ่งแล้วก็ตกเหยื่อสดนะครับปลาเก๋าก็เป็นสองตัวแล้วก็ปลากระพงสองตัวครับผมได้สี่ตัว พี่บอยได้ปลากระพง
กระพงตัวหนึ่งเมื่อวานนี้ครับแล้วก็
ตัวหนึ่งเมื่อวานวันนี้
วันนี้ได้อีกสองตัว
สองตัวพี่พี่บอยได้สามตัวแล้วก็พี่ไนท์เพแลตได้สามตัวนะครับ ก็สนุกสนานนะครับ เอ่อที่บ่อพี่เขาก็มีให้ตกนะครับทั้งเหยื่อปลอมเหยื่อสดนะครับตกได้นะครับ ก็จะมีเรือคายักนะครับเนี่ยครับให้เราพายแบบนี้นะครับ ก็ได้อารมณ์นะครับเนี่ยครับตกปลานะครับวังแบบนี้นะครับเนื้อที่สี่สิบไร่นะครับ ตกปลาสนุกสนุกนะครับอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งครับพายเรือคายักแล้วก็ตกปลานะครับ วันนี้พวกเรา Fishing Freestyle ก็ต้องลาไปก่อนนะครับตกปลาให้สนุกนะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับบ๊ายบายครับ